สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับอาร์ตก็กลับมาจากสถานที่ทำงานแล้วนะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะครับ ทุกคน แล้วก็กำลังจะออกไปที่ร้านนะครับ ก็คือร้าน I am ชุดเช่าบุรีรัมย์นะครับ ทุกคน ก็คือเป็นร้านของที่อาร์ตทำนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปชมนะครับ ถนนเส้นทางจากบ้านอาร์ตไปจนถึงในตัวเมืองบุรีรัมย์นะครับไปเดี๋ยวไปกันเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ขึ้นรถก่อนอันนั้นก็หลานของอาร์ตเองนะครับ เมื่อกี้ก็บอกว่า อยากจะไปกับตานายด้วยพอดี หลานอาร์ตนะครับ เขามักจะชอบเรียกอาร์ตนะครับว่าตานายนะครับ ซึ่งเป็นที่รู้กันนะครับของคนในครอบครัวนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ก็จะออกจากบ้านอาร์ตนะครับ ก็คือบ้านม่วงใต้นะครับ ตำบลบ้านบัว อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ไปกันเลย ไปที่ร้านนะครับ พอดีนอกจากอาร์ตนะครับ จะเป็นครูสอนเด็กอนุบาลแล้วนะครับ อาร์ตก็ยังทำธุรกิจนะครับ เกี่ยวกับร้านชุดเช่านะครับทุกคน ก็คือจะเป็นร้านชุดเช่าเกี่ยวกับชุดงานแต่งชุด leader ชุดวันลอยกระทง ชุดวันสงกรานต์หรือแม้แต่กระทั่งชุดเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ทุกคนก็มีครบทุกชุดเลยนะครับ ตามที่ลูกค้าจะต้องการนะครับ ทุกคนก็แฟนอาร์ตเป็นคนดูแลนะครับ ส่วนอาร์ตเองก็ทำงานประจำนะครับ ส่วนแฟนก็จะทำร้านเช่าชุดนะครับ ก็ช่วยกันทำมาหากินนะทุกคน จะบอกว่าสมัยนี้เนาะการทำอาชีพเดียวนะครับ มันอาจจะไม่เพียงพอแล้วนะครับ ทุกคน เพราะว่ายุคสมัยที่แบบว่าค่าเงินก็ถูกนะครับข้าวของแพงน้ำมันแพงนะครับ เราจะมาประกอบอาชีพเดียวนะครับ ก็คงจะไม่พอใช้นะครับทุกคน ก็เลยจำเป็นจะต้องแบบว่ามีหลาย ๆ อาชีพนะครับ เพื่อที่จะ support นะครับในความเป็นอยู่ของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นทางที่ออกจากหมู่บ้านอาร์ตนะครับ ทุกคนเห็นไหมบริเวณทุ่งนานะครับ บริเวณทุ่งนาเนี่ยเขาก็เลี้ยงวัวเลี้ยง ควายนะครับก็ยังเป็นชนบท นะครับถามว่าเจริญหรือยัง นะครับ อาร์ตก็คิดว่าเจริญนะถ้าเปรียบเทียบจากที่ อาร์ตอยู่ตั้งแต่สมัยเด็กๆมานะครับ แต่ก่อนเนี่ยถนนเส้นนี้นะครับเลียบคลองเนี่ยอาร์ตก็เดินไปเรียนทุกวันเลยนะครับตอนสมัยเรียน โรงเรียนมัธยมนะครับอาร์ตจะเรียนอยู่ที่โรงเรียนบัวหลวงวิทยาคมนะครับส่วนโรงเรียนประถมนะครับก็จะเป็นโรงเรียนนี่นะครับทางเข้าไปโรงเรียนนะครับทุกคนเป็นโรงเรียนบ้านม่วงวิทยาคารนะครับก็จะอยู่ติดกับวัดบ้านม่วงเลยนะครับทุกคน เนาะ แต่ทีนี้นะครับ สมัยที่อาร์ตยัง เรียนอยู่ที่โรงเรียนมัธยม นะครับประจำตำบลเนาะก็จะเดินทางเส้นนี้แหละครับนะครับทุกคนก็คือจะเดินเลียบคลองไปอย่างนี้แหละแต่ว่ายังไม่มีลาดยางแบบนี้นะครับทุกคน ตอนนั้นก็จะเป็น แบบว่า เป็นถนนที่แบบ กรวดเนาะ นะครับ เป็นเหมือนหินคลุกอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน เนี่ยเราก็จะเดิน ถนนเส้นนี้นะครับ ไปโรงเรียนทุกวันทุกวันแต่ในช่วงแบบว่า ไม่ใช่ฤดูฝนนี่ก็จะเดินง่ายนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นช่วงฤดูฝนนี่จะบอกได้เลยว่ารองเท้านี่แบบว่าเปื้อนแต่โคลนนะครับทุกคนสมัยนั้นเนาะก็จะเดินไปโรงเรียนเนาะ ระยะทางจากบ้านอาร์ตมาที่โรงเรียนบัวหลวง นะครับก็เนี่ยก็จะผ่านบ้านตะโกรายนะครับวันนี้เป็นบ้านตะโกรายนะครับ ผ่านบ้านตะโกราย แล้วก็ผ่านบ้านซาดนะครับทุกคน ระยะทางจากบ้านอาร์ตมาที่โรงเรียนก็น่าจะได้สักประมาณ2กิโลกว่าเนาะ2กิโลเมตรกว่านะครับ น่าจะประมาณนั้น นะครับแต่ก็ ชีวิตในสมัย ยังเป็น วัยรุ่นเนาะอาจจะย่างเข้าสู่วัยรุ่นนะครับทุกคนก็ยุคนั้นสมัยนั้นนะครับถามว่าลำบากไหม ถ้าเราจะเปรียบเทียบกับสมัยนี้ก็คือลำบากมากนะครับทุกคนแต่ว่า เมื่อเราอยู่ในยุคนั้นนะครับเราก็ไม่รู้สึกว่ามันจะลำบากอะไรนะครับทุกคนเพราะว่าทุกคนเขาก็ ต้องเดินมาโรงเรียนเนาะ แต่บางคนเขาก็อาจจะมีรถจักรยาน ขับมาโรงเรียนหรือแม้แต่กระทั่งบางคนก็อาจจะมีรถจักรยานยนต์นะครับขับมาโรงเรียนอันนั้นก็ถือว่า ครอบครัวของเขาก็อาจจะแบบว่า มีฐานะหน่อยนะครับทุกคน แต่ว่าอาร์ตก็ไม่เคยได้มีจักรยานขี่กับเขาเนาะก็ต้อง นี่แหละนะครับต้องใช้ เท้าของเรานี่แหละในการเดินมาโรงเรียนนะครับทุกคน เนี่ยก็จะข้ามถนนตรงนี้นะครับตรงนี้เขาจะเรียกว่ากิโล9นะครับทุกคนพอดีโผล่จากบ้านอาร์ตมาถึงถนนใหญ่ก็คือถนนสาย หมายเลข24นะครับ ทุกคนคงจะเคยฟังเนาะเพลงของสิริพรอำไพพงษ์นะครับ ใจ ผู้สาวอำเภอนางรองนะครับ ทุกคนเนี่ยเพลงนี้นะครับร้องเยอะไม่ได้นะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> นะครับถนนหมายเลข24นะครับ เนี่ย แล้วก็พอโผล่มาถึง เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นโรงเรียนบัวหลวงวิทยาคมที่ Art เคยเรียนในสมัยมัธยมนะครับทุกคน นะครับ แต่ตอนสมัยนั้นที่ Art เรียนอยู่นะครับมันไม่ใช่ถนนแบบ4เลนแบบนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นถนนแค่2เลนนะครับถนนแค่2เลนก็ยังไม่มีความเจริญเนาะแต่ว่า มา ยุคนี้แล้วนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะ เจริญพอสมควรนะครับสำหรับ ถนน นะครับในชนบทแถบบุรีรัมย์นะครับเส้นทางที่จะเข้าเมืองเนาะ ถ้าเกิดว่าจะเปรียบเทียบนะครับในเรื่องของถนนหนทางระหว่างประเทศไทยประเทศลาวประเทศกัมพูชานะครับ Art ก็คิดว่า ถนนของประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับ มีความเขาเรียกว่าอะไรนะการคมนาคมขนส่งค่อนข้างที่จะดีสะดวกสบายนะครับทุกคนถนนหนทางดีนะครับ บางครั้งบางทีเนี่ยถนนเข้าซอยในหมู่บ้านนะครับก็เป็นถนนลาดยางถนนคอนกรีตเกือบทุกซอกทุกมุมแล้วนะครับแม้แต่ถนนไปในทุ่งนานะครับคนทุกวันนี้ก็ค่อนข้างจะแบบว่าเจริญแล้ว นะครับการคมนาคมการ ขับรถขับราใน แถบ แถวชนบทนะครับก็สะดวกสบายมากกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะครับทุกคนเนี่ยอันนี้เขาก็เรียกว่าในเรื่องของความเจริญนะครับของบ้านเมืองนะครับของ เขตชุมชนชนบทนะครับ อันนี้ก็เป็นเส้น เข้าไปในเมืองนะครับทุกคนก็คือโผล่จากบ้านเมื่อกี้นะก็เลี้ยวขวานะครับเข้าสู่ในตัวเมืองเลยอันนี้นะครับก็มาถึงบริเวณ สี่แยกกระสังนะเขาเรียกว่าสี่แยกกระสังนะครับทุกคนเนี่ยสี่แยกกระสัง ก็จะมีเนี่ยนะครับ ร้านวัสดุก่อสร้างนะครับร้านวัสดุก่อสร้าง ดูโฮมนะครับทุกคนเนี่ย ครบถูกดีนะครับก็คือดูโฮมนี่เองนะครับทุกคน เนาะ สำหรับถนนเส้นนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเลี้ยวซ้ายไปทางนี้นะครับทุกคน เลี้ยวซ้ายไปทางนี้ก็จะ มุ่งตรงไปทางอำเภอลำปลายมาศก็คือขับตรงไปเลยนะครับก็จะไปโผล่อยู่อำเภอลำปลายมาศนะครับทุกคนส่วนถ้าเราเลี้ยวขวาไปทางนี้นะครับ ก็จะไปทางสุรินทร์นะครับทุกคนไปทางสุรินทร์แต่ว่าก่อนที่จะผ่านสุรินทร์ก็ มันก็จะผ่าน วนอุทยานแห่งชาติเขากระโดงนั่นเองนะครับเนี่ยถ้าไปเส้นนี้นะครับแต่ถ้าตรงไปนี่ก็เข้าสู่ในตัวจังหวัดนะครับเข้าสู่ในตัวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อันนี้ก็ถึง หมู่บ้านกระสังนะครับทุกคนซึ่งที่เราผ่านมาเมื่อกี้เขาเรียกว่าสี่แยกกระสังนะครับ เราก็มาดูความเจริญนะครับของ จังหวัดบุรีรัมย์ของเรานั่นเองนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ของบ้าน Art นะครับ ก็ไม่รู้เนาะแต่ก่อนนี้เขาก็บอกว่าบุรีรัมย์เนี่ยนะครับ เป็นถิ่นทุรกันดารเนาะอีสานแห้งแล้งนะครับ เขาเรียกว่าอีสาน บุรีรัมย์ตำน้ำกินนะครับ แม้แต่น้ำก็ไม่มีจะกินก็จะต้องจำเป็นจะต้องแบบว่าไปตำน้ำจากขี้โคลนมากินนะครับในสมัยนั้นนะเนาะแต่ว่าทุกวันนี้นะครับเรา มีการพัฒนานะครับ เรามีเขื่อน เรามีชลประทานนะครับห้วยจระเข้มาก นะครับ ที่หล่อเลี้ยง ชาวบุรีรัมย์นะครับ ให้มีน้ำดื่มน้ำใช้ ตลอดปีเลยนะครับคน ก็ไม่ได้ธุรกันดารเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ถามว่า แต่ก่อนนี้นะครับ บุรีรัมย์อาจจะไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับ แต่อาจคิดว่าณเวลานี้นะครับ ยุคสมัยนี้นะครับ คิดว่าบุรีรัมย์ ก็ หลาย ๆ คนที่อยู่ต่างจังหวัดก็อยากที่จะมาเที่ยวที่จังหวัดบุรีรัมย์เช่นเดียวกันนะครับ ทุกคนเนี่ยพอผ่านสี่แยกกระสังมานะครับ เราก็จะเห็นโรบินสันเห็นไหมทุกคนเนี่ยความเจริญเนาะความเจริญของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็มีห้างสรรพสินค้าอยู่ หลาย ๆ ห้างเลยทีเดียวนะครับ เพื่อที่จะให้ ชาวบุรีรัมย์ของเราได้จับจ่ายใช้สอยนะครับ ทุกคน เนี่ยเห็นไหม นะครับ ความเจริญของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับ บุรีรัมย์ เดี๋ยวนี้เลิกตำน้ำกินท้องฟ้าก็มีนกบิน บนดินก็มีข้าวเหนียว นะครับ สำหรับคำขวัญของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้เนาะ คำขวัญของจังหวัดบุรีรัมย์ก็คือ เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำนำกีฬานะครับ อันนี้ก็เป็นคำขวัญของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานั่นเองนะครับ สำหรับทางด้านซ้ายมือที่ผ่านมาเมื่อกี้โรบินสันนะครับ แล้วก็ทางขวามือก็จะมีห้างสรรพสินค้าอีกนะครับบิ๊กซีนั่นเองนะครับ ทุกคนเนี่ยอันนี้ก็คือความเจริญของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ถนนเส้นนี้ก็มุ่งตรงเข้าสู่ในตัวเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับ แต่ว่า อาจจะยังไม่เข้าไป ในตัวเมืองเลยทีเดียวนะครับ ทุกคนเนาะเดี๋ยวอาจจะไปทางเส้น เลี่ยงเมืองนะครับ ทุกคนเพราะว่า ร้าน I am ชุดเช่าบุรีรัมย์นะครับที่ Art ทำอยู่นะครับ มันจะอยู่ทางเส้นนอกนะครับ ทุกคน Art ก็จะพาทุกคนไปทางเส้นนอกเนาะ แต่สำหรับคนที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็อาจจะรู้จักเส้นทางแล้วนะครับ แต่ว่าหลาย ๆ คนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่เป็น ก็เรียกว่าอะไรนะเป็น FC ในช่องของ Art นะครับ ก็อาจจะยังไม่ทราบว่าจังหวัดบุรีรัมย์ไปทางไหน บางคนนะครับ อยากจะมาเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์ก็สามารถเปิดดู YouTube ช่องนี้ได้นะครับ ทุกคนเนาะถนนเส้นในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เนี่ย เราก็จะถึงสี่แยก เสนสรินะครับอันนี้ก็สี่แยกเสนสริก็จะมีวัด เนี่ยนะครับ มีวัดอยู่ข้างๆนะครับ ก็คือวัดสว่างอารมณ์นั่นเองนะครับ ทุกคนส่วนถ้าเราตรงไปนะครับ ถ้าเราตรงไปทางนู้นเลยนะครับก็จะเข้าในตัวเมืองบุรีรัมย์นะครับ ทุกคนก็จะเข้าไปตรงบริเวณ วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ มหาวิทยาลัยราชบุรีก็อยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับ แล้วก็โรงเรียนเทศบาล1นะครับ ทุกคนโรงเรียนเทศบาล1เนี่ยถ้าเราตรงไปนะครับ แต่ว่าอาร์ตไม่ได้ตรงไปนะครับ อาร์ตจะเลี้ยวขวานะครับ ไปทางอนุสาวรีย์นะครับหนึ่งนะครับ ซึ่งคนบุรีรัมย์นะครับ ชาวบุรีรัมย์ของเราก็จะเรียกอนุสาวรีย์ช้างนะครับ ทุกคน ส่วนตรงนี้เขาเรียกว่าสี่แยก เสนอนุสรณ์นะครับ ก็จะมีโรงเรียนเสนสริอยู่ฝั่งด้านขวามือนะครับก็จะไปฝั่งนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ เสนสริอนุสรณ์นะครับพุ่งตรงไป อนุสาวรีย์ช้างเลยนะครับ ทุกคน รัชกาลที่1นะครับ อนุสาวรีย์รัชกาลที่1สำหรับเส้นนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปวนตรงวงเวียน นะครับ เราก็สามารถที่จะไปสนามชาลีน่าได้เลยนะทุกคนเนาะเดี๋ยวอาจจะบอกนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ พอเราตรงมานะครับสำหรับเส้นนี้นะครับ อันนี้เลี่ยงเมืองนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะใช้ในช่วงแบบว่าเทศกาล นะครับ ก็จะมาสายนอกเพื่อที่ว่ารถจะไม่ติดนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ มันจะมีทางรถไฟนะครับ ทุกคนตรงนี้ก็ รถไฟอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ทุกคนแต่ว่ามันจะเป็นมีตลาดด้วยนะครับอันนี้เป็นตลาดริมรางนะครับ ทุกคน เนาะถ้าเกิดว่าช่วงเย็นๆเนี่ยนะครับ อาร์ตก็ชอบที่จะมา นั่งกินอะไรชิลๆนะครับ ก็มีของกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับตลาดริมรางนะครับ ถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็นโรงเรียนเทศบาล3นะครับ ทุกคนนี่เป็นเทศบาล3เนาะแล้วเราก็ตรงไปเลยนะครับ ตรงไปเลยนะครับสำหรับ เส้นทางที่มาร้าน เช่าชุดนะครับ I am บุรีรัมย์นะครับทุกคน สำหรับคนไหนที่อยู่บุรีรัมย์นะครับ ก็สามารถที่จะมาใช้บริการได้นะครับสำหรับร้านเช่าชุด I am บุรีรัมย์นะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับ เทศกาลไหนนะครับ งานบวชงานแต่ง งานปีใหม่ งานเกษียณ งานกีฬาต่างๆนะครับ อยากนะครับไปร่วมกิจกรรม ก็สามารถมาได้เลยนะครับ กับร้าน เช่าชุด I am บุรีรัมย์นะครับ ทุกคน เราขับตรงมาเรื่อยๆครับ เราก็กำลังจะ มาถึงบริเวณอนุสาวรีย์ช้างแล้วนะครับทุกคน เนี่ยนะครับ หรือชาวบุรีรัมย์ของเราก็จะเรียกว่าวงเวียนช้างสำหรับฝั่งนี้ก็เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับตอนนี้ก็ลิ้นพันกันแล้วครับทุกคน เนี่ยครับ แล้วก็จะวนวงเวียนแล้วก็ตรงไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเลี้ยวไปทางซ้ายเนี่ยทางซ้ายฝั่งนี้นะครับก็ เราก็จะไปตรงบริเวณหน้าราชภัฏบุรีรัมย์นะครับ ก็จะไปตรงศาลากลางเก่านะครับทุกคนแต่อาร์ตก็จะวนทางนี้นะครับ วนไปทางนี้เนาะ ก็จะตรงไปเส้นนี้นะครับแต่ถ้า วนไปทางนู้นเลยนะครับเส้นนู้นเลยก็จะไปทาง สนามช้างอารีนานะครับแต่อาร์ตไม่ได้ไปเนาะอาจจะไปทางนี้ นะครับ นี่นะครับไปทางนี้เลยนะครับ เราก็จะตรงไปเรื่อยครับทุกคน พอผ่านมาตรงนี้ครับเห็นไหมนะครับความเจริญของจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อกี้เราได้ผ่านอนุสาวรีย์ช้างแล้วนะครับทุกคนวงเวียนช้างเนาะซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทุกคนที่มาเที่ยว จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับก็ต้องได้แวะถ่ายรูปเนาะถ้าเกิดว่าใคร ไม่ได้แวะถ่ายรูปนะครับก็แสดงว่ามาไม่ถึงบุรีรัมย์นะครับทุกคนเป็นจุดที่ ถ้าใครเห็นแล้วก็อ๋อเลยแสดงว่าไปจังหวัดบุรีรัมย์แน่ๆเลยนะครับ เนี่ยพอตรงมาจากวงเวียนนะครับตรงนี้เขาก็จะมี คลองถมนั่นเองนะครับทุกคนเป็นตลาดเนาะ สามารถจับจ่ายใช้สอยได้นะครับ ก็รถก็จะค่อนข้างที่จะติดสักนิดหนึ่งนะครับทุกคนเพราะว่าบริเวณตรงนี้เป็นตลาดของนะครับ เขาก็จะจอดรถบริเวณข้างทางมันก็จะดูแบบว่า เกะกะแล้วก็รถติดสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็พอมาถึงบริเวณตรงนี้ก็เป็นสี่แยกแสงรุ้งนะครับก็จะมีนะครับเรียกว่า โรงแรมร้างนะครับทุกคนโรงแรมแสงรุ้งเก่าเนาะ สร้างตั้งแต่สมัย 40 ยุคต้มยำกุ้งนะครับก็เกิดเหตุการณ์ อะไรต่างๆ ก็ทำให้เกิด เป็นโรงแรมร้างไปแล้วนะครับทุกคน ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดบุรีรัมย์เช่นเดียวกันนะครับโรงแรมร้างเนี่ยตั้งแต่อาร์ตเกิดมานะครับเข้ามาในเมืองก็เห็นโรงแรม ร้างอันนี้เลยนะครับทุกคน เนาะเดี๋ยวอาร์ตให้ดูนะครับ นี่เขาก็ประกาศขายด้วยนะครับทุกคนเนี่ยเขาประกาศขายด้วย เขาก็จะทำเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเอกลักษณ์ของคนบุรีรัมย์ทำเป็นปราสาทแบบนี้นะครับทุกคนเนี่ยโรงแรมอันเนี้ย นะครับโรงแรมแสงรุ้งนะครับทุกคนเขาประกาศขายนะครับมีทั้งหมดอยู่250 กว่าห้องนะถ้าอาจจะไม่ผิดนะครับทุกคน เนาะเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าใครมีทุนก็ มา รีโนเวทนะครับ ใหม่ได้เลยนะครับ แต่เขาก็คงจะขายแบบ แพงน่าดูนะครับทุกคนเพราะว่า โรงแรมค่อนข้างใหญ่แล้วก็ หลายไร่ด้วยนะครับตรงบริเวณตรงนี้ครับตรงนี้นะครับเรียกดูนะครับอาร์ตก็จะไปนะก็จะไปเลยคน วันนี้นะครับก็พานะครับมา สำรวจเส้นทางจากบ้านอาร์นะครับมาที่ร้าน I am ชุดเช่าบุรีรัมย์นะครับเป็นร้านของแฟนอาร์ตนี่แหละนะครับทุกคน ช่วงเย็นๆรถค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า หลายๆคนก็เลิกงาน นะครับแล้วก็อาจจะแวะซื้อของซื้อกับข้าวในตลาดก่อนที่จะเข้าไปที่บ้าน รถก็ค่อนข้างที่จะติด นะครับ เราก็จะตรงไปเลยนะ เป็นเส้นทางที่แบบว่าง่ายมากเลยนะครับทุกคน เนาะเป็นเส้นทางที่มาง่ายนะครับเพราะว่า มันตรงตลอดนะครับมันไม่ได้มี เลี้ยวอะไรที่แบบว่าซับซ้อนอะไรเลยนะครับทุกคน เนี่ยมันก็ขับตรงมาตลอดนะครับ แล้วก็บริเวณทางด้านซ้ายมือของอาร์ตเนี่ยนะครับก็จะเป็นร้านอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ ซึ่งมีชื่อร้านว่าโฮมนะครับทุกคน เนี่ยนะครับ ถนนก็จะ4เลนตลอดเลยนะครับทุกคนเนี่ยบ่งบอกถึงความเจริญ นะครับความเจริญของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์ก็น่าอยู่ไม่แพ้จังหวัดอื่นนะครับทุกคนแต่อาจจะอากาศค่อนข้างที่จะร้อนหน่อยนะครับก็เคยชินแล้วนะครับก็น่าอยู่นะครับ อยู่ที่ไหนก็ไม่สบายเท่าบ้านเรานะครับ และแล้วก็ถึงแล้วนะครับสำหรับร้าน I am ชุดเช่าบุรีรัมย์นะครับทุกคนอยู่ติดร้านอาหารเรือนกฤษณานะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นตึกนี้นะครับตึกนี้เลย เห็นไหมครับมันก็จะมีป้ายบอกครับว่าเป็นร้านเช่าชุด I am บุรีรัมย์นะครับเป็นร้านของแฟนอาร์ทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านเลยนะครับว่า ในร้านนะครับมีชุดอะไรครับ สำหรับในที่แบบว่าอยากที่จะ บริการนะครับในเรื่องของ ชุด ต่างๆนะครับก็สามารถที่จะมาใช้บริการได้นะครับ ที่ร้านเช่าชุด I am บุรีรัมย์นะครับทุกคน ขออนุญาตของก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มา ถึงร้านแล้วนะครับทุกคน สำหรับหุ่นที่อยู่หน้าร้านนะครับ ก็เป็น ชุด หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชุดลีดเดอร์ชุดไทย ชุดดำดงก็มีนะครับทุกคน เนี่ยนะครับ เยอะแยะมากๆเลยนะครับสำหรับชุดร้าน I am ชุดเช่าบุรีรัมย์นะครับ สำหรับท่านไหนที่แบบว่าอยากที่จะ มาใช้บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวช งานสงกรานต์งานปีใหม่เทศกาลต่างๆนะครับ อาจจะ นำชุดไปใช้ในกิจกรรมในงานนะครับ ร้านเช่าชุด I am บุรีรัมย์ ของเรานะครับ ก็มีครบทุกอย่างเลยนะครับ ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็มีนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นบางส่วนที่อยู่ข้างล่าง นะครับ ก็จะมีข้างบนอีกนะครับ ข้างบนก็จะมี พวกชุด ราตรีพวกชุดลีดเดอร์เยอะแยะมากมายนะครับ ทุกคนแต่ว่าตอนนี้ให้ดูเฉพาะข้างล่างก่อนเพราะว่าข้างบนมันค่อนข้างที่จะร้อนมากนะครับ อันนี้ก็ใส่ถุงใส่ถุงเพราะว่า จะมีลูกค้ามารับนะครับ ส่วนชุดนี้ก็เป็นชุดราตรีนะครับ สีขาวเอาไว้สำหรับถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะถ้าเกิดว่ามีความต้องการเกี่ยวกับชุดต่างๆนะครับ ไปใช้ในงานต่างๆ ก็ แวะเวียนเข้ามาได้นะครับ สำหรับ ร้าน ชุดเช่า I am บุรีรัมย์ ราคาเป็นกันเองนะครับ ทุกคนไม่แพงมาก เลือกบริการได้นะครับ ทุกชุด เราก็จะมีการ อัปเดตนะครับ อัปเดตชุดอยู่ตลอดเวลานะครับ ทุกคน เนี่ยนะครับ ชุดเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโจงกระเบนนะครับ ใช้ในงาน เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะ มาใช้บริการได้นะครับ ลวดลายต่างๆ ลายไทยก็มีลายสงกรานต์ลายดอกไม้ก็มีนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งชุด เพื่อนเจ้าบ่าวนะครับ ชุดราชปะแตน ต่างๆนะครับ หรือแม้แต่ ชุด ไทยนะครับ ชุดเจ้าสาวนะครับ ทุกคนเครื่องประดับไทยก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ พนักงานในร้านก็กำลังที่จะแบบว่า ทำไม้คทาไว้นะครับ ทำไม้คทาดรัมเมเยอร์เอาไว้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าช่วงเทศกาล กีฬานะครับของแต่ละโรงเรียนเนี่ย ก็จะไม่พอกันนะครับ ก็ต้องทำเอาไว้ก่อนนะครับ ต่อไปเราก็มาดูชุดแต่งงานนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นชุดแต่งงานนะครับของทางร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดไทยศิวาลัย ชุดไทยจักรีนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ ทางร้านของเราก็จะอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับทุกคนนี่นะครับที่ร้าน I am ชุดเช่าบุรีรัมย์นะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับ คลิปของเราก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ